มันเกิดขึ้นมานะฮะ ก่อนอื่นเลยนุกต้องขอโทษ ทางพี่สิงห์พี่ออน ที่ทำให้คิดมาก ขอโทษบุคลากรสิงห์มิวสิกทุกคนที่ทำให้วุ่นวายมากๆเลย ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของนุกด้วยคุณแม่ของปายด้วยขอโทษปายด้วย ก็ มันอธิบายยากมากนะครับผมก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง กูพูดดิ
คือทุกๆอย่างบนโลกนี้มันเป็น ทุกๆอย่างมีอดีตครับทุกคน อดีตคือสิ่งที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ เราเพียงทำได้แค่ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุด ไม่ว่า ถึงวันนี้อะไรมันจะเกิดขึ้น อะไรมากมายเพื่อมาเป็นบทพิสูจน์บททดสอบจิตใจของคนเรา แต่ขอให้คุณจงยึดมั่น ในสิ่งที่ทำให้มีใจที่เข้มแข็ง เข้มแข็งในทุกๆวัน ให้มีรอยยิ้ม ยิ้มที่ออกมาจากจิตใจ ผมเป็นกำลังใจให้คุณเสมอไม่ว่า มันจะเลวร้ายแค่ไหน ผมให้คำสัญญากับคุณว่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ แล้ววันนี้ เราสองคน คือ เพื่อนรัก ที่ เราต่างผ่านเรื่องราวอะไรมากมาย
ครับ
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง
คือผมอยากจะบอกว่า นุกกับปาย ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราสองคนคือเพื่อนที่รักกันมาก และเราก็จะเป็นเพื่อนที่รักกันแบบนี้ตลอดไป ส่วนอนาคต มันจะเป็นยังไงก็ ต้องรอดูเนาะ
ก็ให้เวลา
ให้เวลาตัดสินแล้วกัน
เป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
ใช่ นะครับ
สำหรับผลงานเพลงต่อไปนี้ คือผลงานเพลงที่เดินทางมากับพวกเราทุกคน ทั้งนุกและปาย แล้วก็พี่ๆชาวครอบครัวบ้านสิงห์ทุกคนครับ
ขอบคุณอีกหนึ่งรอบที่ขอบคุณอ้อมกอด ที่มีให้เราตลอดเวลา ขอบคุณ ที่ยืนเคียงข้างเราตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ และวันนี้ คิดมากหรือมีอย่างท้าทวงคำว่าหลายอย่าง ก็ยังยืนอยู่ด้วยกัน รักจริงว่ะขอบคุณมากๆไอ้เพื่อนยาก ขอบคุณนะ